กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม My Mac แมวเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำสืบเรื่องของเกมBANBANแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออก เคยฟังอะไรแล้วว่า เคย เห็น เขาเล่นเกมBANBANแต่ว่า จำชื่อไม่ค่อยได้ก็เลยเรียกอย่างนี้จะเรียกถูกหรือเรียกผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมเกมเด็กอนุบาล อย่างBANBAN ที่ได้มีดอกไม้นี้ขึ้นมา เพื่อเราเปิดประตู ที่เอาโดรนมา แล้วก็ได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่เขียนอย่างนี้ เด็กอนุบาลเขียนอย่างนี้เป็นแล้วเหรอกูเพิ่งรู้ ในอนุบาล3ก็พอรู้เรื่องอยู่นิดหนึ่ง จากนั้น เราจะได้เห็นรูปนี้กันทุกคนรูปนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ตัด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 ไม่ใช่รูปนี้ก็ได้เจอรูปนี้มีเด็กคนหนึ่งที่ถือมีดไม่รู้ไปลักมีดจากพ่อมาหรือเปล่าแต่ก็มีฟลามิงโก้ตัวสีแดง เขียนปากกาสีแดงแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นอน เอ็งอยู่ ทุกว่าตายแล้วเนี่ย โอ้โห ดีนะไม่ใช่ไม้นะ โอเคถึงจากนั้น เราก็ไป เราก็เอาโดรนมา เปิดประตู จากนั้น เราก็เห็นฟลามิงโก้ตัวหนึ่งมองหน้าเราเหมือนอาฆาตแค้นเหมือนเราไป ฆ่าลูกเมียมันเลย จากนั้นเราก็เดินไปใกล้ๆมันก็หนีไปในทุกคน จากนั้นก็มีห้องมืดๆอันหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ไปห้องลงโทษเด็ก ที่กวนตีนกวนส้นตีนครู ต่างๆกวนเด็กที่ดีๆ ไปทำ เด็กที่ดีๆกลายเป็นเหี้ยมากๆเลยทำเป็นเด็กเหี้ยเลยทีเดียว เชียว จากนั้น เราก็ได้เจอปุ่มอันหนึ่งที่กดไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปทำงานก่อนนั่นเองโอ๊ย ขวดหล่นขวดน้ำเราก็เจอนกที่มองหน้าเราเหมือนเราไปฆ่าลูกเมียอีกครั้งหนึ่งถึงเราก็เอาไข่6ฟองใส่ยัดในปากมัน นั่นเองถึงเราก็เปิด ปุ่มมันได้จนได้ ไอ้นั่นมาขอนเราก็เจอค้อนกับกระดาษตัวหนึ่ง ที่เขียนว่ากระดาษอันนี้เขียนว่าอิสระจันหนึ่งนั่นเองทุกคน จากนั้น เราก็ได้ ไป ตีไม้ที่มันขัง ที่มันปิดรูอะไรบางอย่างเอาไว้ ถึงเราก็จากนั้นเราก็เดิน รูใหญ่ๆ สีดำๆ ถึงเราก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เราก็เจอของเล่นใหม่ที่เอาตัวละครในเกมนี้มาทำเป็นเลือกสีเพราะว่ามันสีขาวกันหมดเลย ถ้าอย่างทุกคนถึงเราก็ได้คีย์การ์ดสีส้มมา ถึงจากนั้นก็เจอนกฟลามิงโก้กำลังตามดูเราอยู่ เหมือนเราไปฆ่าลูกเมียมันก็เลยมันอาฆาตแค้นอย่างนั้นเราไม่ได้ทำอะไรมันมันอาฆาตแค้นเราเฉยเลยไอ้เหี้ยเอ้ย จากนั้นเราก็เปิดสะพานมันเตรียมพร้อมได้แล้ว ดูหน้ามันมันเตรียมพร้อมได้เลยชิบหายจากนั้นเราก็วิ่งหนีมันจนไปถึงนกฟลามิงโก้ที่เป็นรูปเหมือนลูกเมียมันอะถึงจากนั้นมันก็ตกรูสีดำไปจนตาย ถึงจากนั้นเราก็เอาคีย์การ์ดสีส้มมาเปิดประตูสีจากนั้นก็เจอห้องผอ.จากนั้นเราก็หาอะไรบางอย่างก็เป็นได้จากนั้นก็เจอที่เปิดใต้โต๊ะของครูใต้โต๊ะที่เปิดอะไรบางอย่างของใต้โต๊ะของผอ.นั่นเองทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับทุกคนถึงก็มีเล็บสีแดงมายันอันนึงเหมือนป๊อปปี้เพลย์ไทม์เป๊ะเลยชิบหายBANBANเรามันก๊อปมาหรือเปล่าวะ ถึงจากนั้นเราก็ลงไปข้างใต้ ถึงจากนั้นเราก็เจอตัวสีเขียวบางอย่างที่มีเลือดอยู่ที่มือมันชอบกินผักหรือเปล่า ถึงมันกินเนื้อด้วยเหรอไอ้สัตว์เลยเอ็งเป็นอิสลามแท้ๆนะห้ามกินหมูเพื่อน เอ็งแอบไปเด็กหมูที่ไหนมาเนี่ยเพื่อน มึงเป็นปอบเหรอไอ้สัตว์จากนั้นเกมก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนสปอยหนัง มาดูกันความแปลกเราจะมาสืบในเกมBANBANกันนะครับทุกคน เกมนี้มันจะเหมือน Poppy Playtime สักหน่อยก็ใช่ไงถ้ามันได้มาแรงตุ้ยแดตุ้ยแดตู้แรงบันดาลใจก็ได้นะบางทีนะครับผมแรงบันดาลใจ บางทีนักสืบอย่างเราก็มาถ่ายกันนะครับผม แต่ว่ามันจะก๊อปใครก็ได้เกมต่างๆอย่างแบกนอสแต่ด้วยไปเกมเหี้ยอะไรวะ อย่าง Free Fire PUBG ไม่ใช่ PUBG กับ Fortnite มันก็ได้แรงบันดาลใจไม่ใช่เหรอชิบหาย Free Fire นะกูเล่น PUBG กูไม่เล่น Fortnite นะกูไม่หาไม่เจอ แค่นั้นแหละทุกคน ถ้าคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กด subscribe ใครไม่ชอบกด dislike ไปเลย ถ้าใครชอบมากๆกด subscribe 1 ล้าน ตอนนี้เราถึง 41 แล้ว เพราะว่าผมบอกตอนนั้นว่า 40 sub อันนี้ 41 เราจะไปถึง 70 ซับกันอีกแล้ว ฮู้ฮู้ ผมเชื่อทุกคนทำได้ 70 ซับนั่นเองนะครับผม